จะผ่านทุกขเวทนาทางกายทรมานกับโรคที่เป็นแนะนำครับดูลมอย่างเดียว อย่าไปจ้องดูที่มันเจ็บนะครับนะเราไปดูความเจ็บปวดไม่ได้หรอก มันต้องเป็นคนที่ซาดิสจริงๆ <laughs> ถึงจะดูความเจ็บตรงนั้นได้แต่ผมยังไม่เคยเจอนะ ส่วนมากหนีหมดอะนะไม่หนีไปดูลมก็หนีไปดูที่อื่นไม่งั้นก็ภาวนาพุทโธใช้คำบริกรรมช่วยแต่ยังไม่เคยเห็นท่านไหนไปดูความเจ็บ นะยังไม่เคยเห็น <laughs> ส่วนมากหนีกัน เนาะถ้าเจอความทุกข์ทางกายให้หนีไปดูลม ไม่งั้นก็ไปดูการเจริญสติอย่างอื่นเนี่ยนะ ขนาดพ่อขาวที่ท่านเก่งเวทนามากๆท่านยังใช้พุทโธเลย เวลาท่านเจ็บไม่ไหวไม่ไหวแล้วถ้าท่านท่านไม่ไหวจริงๆท่านพุทโธอย่างเดียวนะไปดูความเจ็บโอ้ยมันบีบหัวใจ <laughs> แล้วมันจะยิ่งเจ็บลงไปอีก หนีเอานะ ถ้าถ้าเป็นคนทั่วไปก็หนีไปดูลม